สามีของฉันทั้งจนทั้งงก
นี่ แตงโม
พี่ไฟ ดูดิ ระดาไปเที่ยวต่างประเทศอีกแล้วอะ
นี่ก็ปล่อยให้เขาไปเที่ยวไปเถอะช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยไปเที่ยวมันไม่สนุกหรอก นี่กินแตงโมดีกว่าเอ๊
แต่เขาก็ใส่ใจและอ่อนโยนกับฉันมาก
ไม่เอาอะ
นี่ กินไปด้วยคุยกันไปด้วยแบบเนี้ยสนุกจะตายจะไปเที่ยวทำไมอะ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันแพงด้วยนะ คนก็เยอะเรื่องก็แยะ ต้องไปแย่งเที่ยวกับเขาอีกไม่เอาอ่ะน่าเบื่อ
แล้วแบบนี้จะคบกันต่อดีไหมล่ะ
พี่ไฟ เงินเดือนหนูสองหมื่นเงินเดือนพี่สามหมื่นรวมกันสองคนก็ห้าหมื่นแล้วนะรายได้เราก็ไม่น้อยนะทำไมพี่จะประหยัดอะไรตั้งหนาเนี่ย
ตอนเนี้ยเศรษฐกิจมันแย่มากเลยนะจะทำอะไรอ่ะมันก็ต้องประหยัดหน่อยสิ พี่ก็ต้องคิดถึงอนาคตของพวกเราด้วยใช่ไหมล่ะ
รายได้เราก็ไม่น้อยเลยนะ แต่คุณภาพชีวิตต่ำมาก เพื่อนร่วมงานของฉันได้คบคนดีและมีตังค์
โอ้ ระดาหลุยส์วิตตองเลยนะนั่นน่ะถ้าจะแพงน่าดู
แฟนฉันซื้อให้อ่ะ
ได้กระเป๋าที่ฉันอยากได้มานานแบบง่ายดายสุดๆ
โอ้ แฟนแกก็ใจปั้มน่าดูเลยเนาะ
ใช่ เดือนหน้าก็เป็นวันเกิดของฉันแล้วอ่ะ แถมเขายังจองห้องพิเศษแบบสุดหรูให้ฉันด้วยนะ
แถมยังมีบรรยากาศความพิเศษที่ฉันเฝ้ารอ
อ้อเขายังบอกเลยว่าสามารถเชิญเพื่อนๆไปร่วมปาร์ตี้ด้วยได้
ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย
เธอก็ไปด้วยกันสิ
อืม
สิ่งที่หัวหน้ามอบหมายให้
โปรเจกต์ที่คุณทำอยู่อะ ไม่ต้องทำแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ระดาทำแทน
ทำไมอะคะ
ก็แฟนของระดาเขาเป็นเพื่อนกับหัวหน้าฝ่ายลูกค้าแล้วเขาก็โยนมาให้ระดาทำผมทำไงได้อะมันไม่มีทางเลือก
มันยิ่งทำให้ฉันเชื่อมั่นมากขึ้นว่า
ออกไปได้แล้วไป
ค่ะ
การเลือกสำคัญกว่าความพยายาม
สุขสันต์วันเกิดนะครับที่รักคนสำคัญของพี่ นั่งก่อนดิ นี่ นี่พี่มีของขวัญให้หนูด้วย นี่กระเป๋าสวยไหม นี่ หนูเป็นไรอ่ะ หนูไม่มีความสุขเหรอที่พี่จัดงานวันเกิดให้หนูอ่ะ หรือว่า หนูเจอเรื่องแย่ๆจากที่ทำงานมาหรือเปล่าเล่าให้พี่ฟังได้นะ
มันไม่สำคัญหรอกว่าหนูจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขอะ หนูจะบอกอะไรพี่ไว้อย่างหนึ่งนะ คนแบบหนูอะอยากได้อะไรก็สามารถหามาได้ด้วยตัวเอง พี่ดูวันเกิดเพื่อนหนูดิ แฟนเขาพาไปกินร้านอาหารหรูๆได้กระเป๋าราคาแพงๆนาฬิกาแบรนด์เนมไหนจะสร้อยทองอีกอะแล้วดูหนูหนูได้อะไร เนี่ย ข้าวไข่เจียวโง่ๆจานเดียวกับกระเป๋าผ้าราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทถามจริงเหอะ พี่เคยไปที่ทำงานหนูปะเพื่อนร่วมงานหนูไม่มีใครรู้จักพี่สักคน น่าตลกเนาะแม้แต่รปภหน้าบริษัทอะเขายังไม่เคยเห็นเงาพี่สักครั้งเลย พี่อยากรู้ใช่ปะ ว่าวันนี้หนูไปเจออะไรมา วันนี้หัวหน้าย้ายโปรเจกต์ที่หนูทำไปให้คนอื่นทำเพียงเพราะว่าแฟนเขารู้จักกับหัวหน้าหนูคบกับพี่มาสิบปี พี่เคยช่วยอะไรหนูบ้างปะ ชีวิตเนี่ยพี่ไม่เคยคิดจะทำอะไรดีๆให้หนูเลยสักครั้งนึงเลยใช่ปะ
นี่มันจะเกินไปแล้วนะ ถ้าหนูคิดว่าชีวิตของหนูตอนเนี้ย ไม่ใช่ชีวิตที่หนูต้องการอะ ไม่มีความสุข มีแต่เรื่องไม่พอใจ วันๆมีแต่เรื่องแย่ งั้นหนูก็ ก็ลาออกจากที่ทำงานสิ นี่หนูรู้ไหมที่พี่ทำงานจนถึงทุกวันเนี้ย ก็เพื่ออนาคตของเราไง ตอนนี้พี่ซื้อบ้านแล้วนะ
แล้ว พี่เอาเงินจากไหนมาซื้อบ้านอะ
พี่รู้นะ ว่าสิ่งที่พี่ทำตอนเนี้ยหนูไม่ชอบใช่ไหมล่ะ แต่พี่ก็ทำเพื่ออนาคตของเรานะ และพี่ก็รู้ด้วยว่า หนูเจอแต่เรื่องแย่ๆจากที่ทำงานอะ แต่พี่ก็ทำอะไรไม่ได้นี่ พี่ก็เลยต้องไปหางานทำ ทำงานเลิกดึกหน่อยเหนื่อยหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ที่พี่ทำแบบเนี้ย ก็เพื่อเก็บเงินไว้ให้หนูลาออกไง ที่ผ่านมา พี่ขอโทษนะ
แต่ปกติพี่ก็ทำงานหนักอยู่แล้วไม่ใช่หรอพี่จะไปทำงานสองงานนะไม่ห่วงสุขภาพตัวเองหรือไง
นี่พี่เป็นผู้ชายนะ ก็ต้องทำเพื่อผู้หญิงสิ นี่ถ้าหนูไม่ชอบอาหารเนี่ย งั้นเราไปกินข้างนอกกันไหม ไปกินหม้อไฟที่หนูชอบก็ได้เอาไหม
ต้องอะ ถ้าพี่บอกว่าพี่ตั้งใจทำให้หนู หนูก็จะกินให้มันหมดนี่แหละ
นี่กินอันนี้ได้ไหมตั้งใจ